สวัสดีค่ะ มีนซอลมอนจากเครือค่ะ ก็มี acting เดินแบบแล้วก็รับงาน เอ็ม ซี ค่ะ งานอดิเรกก็ชอบฟังเพลงแล้วก็อ่านการ์ตูนค่ะ อาหารที่ชอบก็ชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ สีที่ชอบชอบสีชมพูค่ะ สัตว์ที่ไม่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานค่ะ อีกสิบปีข้างหน้าคิดว่าจะทำอะไร ก็มินยังไม่ได้คิดเลยค่ะ แค่คิดว่าแบบทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย